นะครับ เครื่องมือพิเศษนะครับทำมาตั้งแต่ สมัยอยู่ชลบุรีนะครับ นะครับ งานที่สองครับ งานแรกคือทำ preload นะครับ งานที่สอง อ่าก็เอาพวกเนี่ยครับ nipple พวกอะไรของ ท่อประปาเนี่ยนะครับมาเจีย เจียให้มันได้ขนาดรูนี้นะครับ เอาเวอร์เนียวัด ความโตของเดิมๆมาก่อน แล้วก็ มาหาค่าว่าหารครึ่งนะครับ ว่าต้องเจียไปแล้วฝั่งฝั่งละกี่มิลนะครับ แล้วก็เอามา ลองสวมดูครับ เอาให้มันพอดีนะครับ ถ้าไม่พอดี มันจะรูดเอานะครับ นี่ ไม่รู้จะใช้ได้เหมือนเดิมเปล่านะครับ ต้องลองดู เนี่ย นี่ก็เบอร์สิบเก้าขัดไว้อย่างนี้นะครับ ถ้าทำในรถอาจจะง่ายกว่าครับ เพราะว่ามันมีที่ขัดพอดี เอาเรื่องครับ ออกแล้วครับ อ่าโอเคครับผม ง่ายเลยครับ ไม่ต้องบล็อกยิงไฟเผาครับผม